แต่พี่เริ่มจัดฟันมาครับผมอยากให้พี่เล่าหน่อยครับว่าตั้งแต่เริ่มจัดจนถึงตอนปัจจุบันเนี่ยครับจนใกล้ถอดแล้วครับมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
เราไม่เคยคิดว่าเราจะจัดฟันไงเอางี้ก่อน ถอยไปก่อนไกลๆเลย ไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้ต้องจัดฟันเพราะเรารู้สึกว่า ทำไมเราถึงต้อง แบบ ฟันแบบฟันดารานึกออกไหมทำไมเราต้องฟันสวยขนาดนั้นด้วยอะไรเงี้ยสุดท้ายพอเรา โตถึงจุดหนึ่งไหม เราจะเข้าใจว่าการจัดฟันอ่ะ มันเป็นเรื่องจำเป็นมันคือสิ่งที่ทุกคน เห็นเรามันคือหน้าตามันเหมือนเสื้อผ้ามันเหมือนแบบเอ๊ะ ถ้าเสื้อมันขาดๆก็แปลกๆนะ จะใส่ออกจากบ้านเนี่ยไปเจอใครไปเจอคนอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีผลกับการ ไม่มีผลกับการใช้ชีวิตแต่มีผลกับการเข้าสังคมว่ะ เพราะฉะนั้นมันเป็น ความน่าเชื่อถือ การพูดคุยกันยิ้มมาเราดูสะอาดสะอ้านนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันกลายเป็นเรื่องแบบนั้นเราก็เลย รู้สึกว่างั้นจัดฟัน แล้วพอเราจัดฟันแล้วพอ ใกล้จะถอดอะ ความเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราพบ จากการจัดฟันน่ะคือโอเค เรารู้สึกว่าหน้าตาเราเปลี่ยนไป แบบ มันไม่ค่อยคุ้นกับ ใครวะเนี่ย แต่ถามว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นนะ แล้วเราก็จะดูแบบโอเคมันเหมือนคนที่แบบใส่เสื้อสะอาดแต่งตัวแบบ แมทอะ ใส่เสื้อแล้วมันดูแมทอะนึกออกไหมมันก็โอเคเรามีความมั่นใจมากขึ้น การพูดจายิ้มเราหัวเราะได้เราสามารถแบบเป็นตัวเองได้มากขึ้นเพราะว่า เรา ฟันเราเข้าที่อะ